ถ้าคุณกำลังมองหาหูฟังบลูทูธสักตัวหนึ่งที่น้ำหนักเบา ราคาประหยัด เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้พร้อมกันถึง สอง เครื่อง standby ยาวนานได้ถึง เจ็ดร้อย ชั่วโมง และใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สามสิบ ชั่วโมง ในราคาเพียงแค่ สองร้อย กว่าบาท เท็ดดี้มีของดีมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะ วันนี้ครับเราภูมิใจนำเสนอมากเลยครับ หูฟัง kawa รุ่น K10 ครับ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับคุณผู้ชมฮะ แต่ให้คุณสมบัติมาแบบจัดเต็มจุกๆกันไปเลยครับ เอาแค่ฮะใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สามสิบ ชั่วโมง standby ต่อเนื่องได้ถึง เจ็ดร้อย ชั่วโมงต่อหนึ่งการชาร์จเท่านั้น แค่นี้ก็เหลือแล้วใช่ไหมครับ ไปดูรายละเอียดส่วนอื่นกันดีกว่าครับ และเมื่อเปิดขึ้นมาครับ เราจะเจอกับนี่ฮะหูฟังบลูทูธ kawa k10 ตัวนี้ครับ ที่อัดแน่นมาด้วยของแถมเยอะแยะเลยครับผมอันดับแรกก็ต้องมีสายชาร์จเนาะมันต้องมีอยู่แล้วล่ะป๊าบเข้าไปเอาวาง จากนั้นนะครับมีหูฟังเสริมขึ้นมาใช้ประโยชน์อะไรยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ จากนั้นครับก็จะมีเจ้ายางรองหูฟังแบบ in-ear มาให้อีก สอง อันด้วยครับคุณผู้ชมฮะใช้ประโยชน์อะไรยังไงอ่ะกับแปะไว้ก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ แล้วก็มีนี่ฮะตัวคล้องบลูทูธครับผมตัวคล้องหูฮะสามารถสลับหูซ้ายขวาได้ครับทำจากซิลิโคนที่นิ่มมากๆใส่แล้วสบายหูสุดๆครับเจ้าหูฟังบลูทูธ kawa k10 ตัวนี้ครับผมเห็นเขาเล็กๆแบบนี้นะเขาสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้พร้อมกันถึง สอง เครื่องนะครับจะเป็น iPhone กับ iPhone iPhone Android ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยครับแล้วก็ยังสามารถจะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราที่มีระบบบลูทูธได้ด้วยครับ standby พร้อมกันเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นฮะเขายังสามารถฟังเพลงได้ด้วยครับ ซึ่งการฟังเพลงตรงนี้ฮะเขาก็จะมีไอ้เจ้าหูฟังแบบ in-ear ตรงนี้ไอ้ยางรองหูฟังแบบ in-ear ตรงนี้มาให้ สอง อันครับ เราสังเกตนะฮะมันก็จะใส่เข้าไปในหูเราแต่ว่าใส่เข้าไปไม่ลึกมากครับทำให้เราฟังได้อย่างสบายๆเลยครับ พร้อมกับระบบเพิ่มเสียงเบสของเขาครับผมที่ไม่ได้มาแต่เฉพาะเสียงแหลมหรือเสียงกลางนะครับ แต่เพิ่มความหนักแน่นของเสียงเบส ซึ่งมันสามารถทำงานร่วมกันได้ดีกับเจ้ายางรองหูฟังแบบ in-ear ตรงนี้ครับ ก็จะ highly recommend มากเลยว่าใครอยากฟังเพลงนะ แบบหูฟังข้างเดียวก็ใช้เจ้าตัวนี้ก็ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ และนอกเหนือจากนั้นครับคุณสมบัติพิเศษที่เขามีก็คือระบบกันน้ำกันเหงื่อครับระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เลยครับคุณผู้ชมฮะเรียกว่าใครอยากทำมิวสิกวิดีโอกลางสายฝนใครชอบออกกำลังกาย แบบเหงื่อท่วมตัวสมควรจะใช้เจ้าตัวนี้เป็นอย่างยิ่งครับ แล้วตัวขนาดเนี้ยแบบมันจะเป็นยังไงบอกได้เลยฮะคุณผู้ชมครับ เห็นเขาเล็กแบบนี้นะ ชาร์จผ่านช่อง ยู เอส Micro ยู เอส บี ตรงนี้นะ standby ต่อเนื่องได้ เจ็ดร้อย ชั่วโมงครับ ฟังไม่ผิดครับ เจ็ดร้อย ชั่วโมงครับคุณผู้ชมฮะ และคุยต่อเนื่องให้หูดับกันไปเลยก็คือ สามสิบ ชั่วโมงครับคุณผู้ชมฮะ ให้มันรู้กันไปว่าใครจะคุยต่อเนื่องได้ สามสิบ ชั่วโมง ถ้าคุณทำได้ kawa ก็ให้คุณได้ครับผมบลูทูธที่เชื่อมต่อครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดคือ ห้าจุดหนึ่ง ครับผมมีความเสถียรมากๆเลย ใช้พลังงานน้อยและเชื่อมต่อได้เร็วครับ จึงเป็นคำตอบของตรงนี้ว่าทำไมมันสามารถจะใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงครับ แล้วเวลาใส่ สบายหูแค่ไหนฮะ ใครไม่ชอบอะไรหนักๆครับ มาใช้ kawa K10 ครับ น้ำหนักแค่ เก้า กรัมฮะคุณผู้ชมครับ เก้า กรัมครับ แทบไม่รู้สึกเลยว่าคล้องหูฟังบลูทูธอยู่ครับ ปุ่ม multifunction ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ใช้ได้ทั้งรับสายฮะ กดรับสาย กดวางสาย กดหยุดเพลง กดเล่นเพลงครับผม ใช้งานได้สะดวกมากๆครับ แล้วน้ำหนักน้ำหนักการกดก็พอดีนะ ไม่ได้หนักไม่ได้เบาจนเกินไปครับส่วนด้านนี้ครับเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับผมคุณผู้ชมฮะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับและหากว่าต้องการจะเลื่อนเป็นเพลงถัดไปครับให้กดปุ่มบวกค้างไว้นะครับกดค้างไปปั๊บเนี่ยครับจากปกติเร่งเสียงเบาเสียงก็จะกลายเป็นการเลื่อนไปเพลงข้างหน้าครับเพิ่มความสะดวกให้กับเราได้ไม่น้อยเลยครับ ในส่วนของไมโครโฟนครับจะอยู่บริเวณปลายก้านฮะซึ่งข้อดีของเขาก็คือเขาอยู่ใกล้ปากเรามากๆทำให้เวลาที่เราพูดเราไม่ต้องได้ใช้เสียงดังครับผมสะดวกเลยครับคุณผู้ชมครับ ส่วนเจ้าหูฟังตัวนี้ครับให้มาทำไมฮะให้มาทำไมใช้อะไรยังไงโอ้โหถือว่า perfect มากๆเลยครับจากปกติช่อง micro ยู เอส บี ตัวนี้เอาไว้สำหรับชาร์จแบตเท่านั้นใช่ไหมครับแต่หากเวลาที่เราต้องการจะฟังเพลงให้มีเสียงดังทั้งสองข้างแบบสเตอริโอเราก็แค่ใช้เจ้าหูฟังเสริมตรงนี้ครับเสียบเข้าไปฮะคุณผู้ชมฮะเพียงแค่นี้เราก็สามารถจะฟังเพลงได้พร้อมกันสองข้างแล้วครับคุณผู้ชมที่สำคัญครับระบบแจ้งการทำงานของเขาเป็นภาษาไทยนะครับคุณผู้ชมฮะการเปิดเครื่องการปิดเครื่องการเชื่อมต่อต่างๆครับเสียงดังสุดเสียงเบาสุดแล้วนะครับเขาจะแจ้งเราเป็นภาษาไทยครับและสิ่งที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยสำหรับตัวนี้ก็คือเวลาที่มีสายโทรเข้านะครับเขาจะบอกเราเลยว่ามีหมายเลขโทรเข้ามาเป็นหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ อะไรก็ว่ากันไปครับเขาจะอ่านมาให้เราฟังเลยหากเราจำเบอร์โทรนั้นได้เราก็จะรู้ว่าเป็นใครโทรมาโดยที่ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูเลยครับ ชอบใจอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Zad Channel ฮะเราจะพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ